ดับซ่าพลตรีเขมร นะครับ พลตรีเขมรเนียวนหรือเนียวนเนียวังอะไรเนี่ยนะครับที่ ได้นำกองกำลังทหารย่อยๆขึ้นมาบนที่ปราสาทตาเมียนตมนั้น ได้มีการปะทะคารมระหว่างทหารไทยนะครับว่า ไม่สามารถที่จะให้คนไทยเนี่ยขึ้นมายืนบนตรงปราสาทตาเมียนทม นะครับถ้าเกิดคนไทยห้ามคนเขมรขึ้นมานะครับก็กลายเป็นปัญหาเกิดวาทกรรมเกิดขึ้น โดยล่าสุดนี้นะครับไอ้พลตรีเนียวงเนี่ยได้สั่งกองกำลังของตัวเองบอกว่าถ้าเห็นคนไทยขึ้นมาเมื่อไหร่ให้ยิงได้ทันทีก็คือปั่นปั่นแปลว่ายิงนะครับให้ยิงได้ทันที ดูสิครับความชั่วร้ายความโหดร้ายของทหารเขมรนะครับ แล้วก็มีการกล่าวว่าหลังจากลงไปแล้วมีการกล่าวว่าจะส่งกองกำลังตัวเองเนี่ยขึ้นมาตรวจลาดตระเวนอยู่สุดท้ายหลอกกันเองครับ หลอกกันเองฮะจนกระทั่งคนเขมรจับได้ว่านี่มันเป็นภาพเก่าที่เกิดขึ้นจากการลาดตระเวนเป็นประจำของทหารเขมรอยู่แล้ว ทำให้พลตรีเนียวงเนี่ยนะครับหายหน้าหายตาสาบสูญไปจากวงการทันที นะครับและนะครับแม่ทัพภาคที่2นะครับพลโทบุญสินก็ได้มีการกำชับและส่งกองกำลังของตนเองเนี่ยนะครับกองกำลังสุรนารีเข้าลงพื้นที่ยืนนะครับสังเกตการอยู่บริเวณตัวปราสาทตาเมืองธม แล้วก็บริเวณจุดต่างๆทั้งหมด 7-8 จุดที่นะครับน่าจะเชื่อได้ว่าเป็นจุดล่อแหลมนะครับหลังจากที่แม่ทัพภาคที่2เนี่ยนะครับได้วางกำลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านเองก็ได้ออกแถลงการนะครับในนามกองทัพภาคที่2ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ครั้งที่3เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเมื่อต้นมกราก็ขึ้นมาร้องทีหนึ่งแล้ว นะครับคราวนั้นเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนเป็นพระสงฆ์และก็เป็นสามเณร พอช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นครั้งที่2ก็ได้เอาคนแก่เอาแม่ชีขึ้นมาร้องนะจากภาพดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้ทหารไทยเนี่ยจำหน้าได้ว่า คนที่ขึ้นมาร้องเพลงเนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดานะครับเป็นลูกหลานเป็นเมียนะครับของทหารที่ยืนอยู่แถวๆนั้นคือเฝ้าอยู่แถวชายแดนเขมรไทยอยู่ตรงนั้นนะครับก็เอาขึ้นมาร้องเพลง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับจุดบริเวณดังกล่าวตรงปราสาทตาเมียนทมเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่คนเขมรเนี่ยขึ้นมากราบไหว้ขึ้นมาท้าทายคำสาปหรือขึ้นมาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นประจำอยู่ทุกวันนะครับมีขึ้นมาทุกวันนะฮะแต่ว่าไอ้ขึ้นมาร้องเพลงชาติเนี่ยไม่มีเพิ่งจะมีเมื่อประมาณต้นเดือนมกราคมแล้วก็มากลางเดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับก็มีแถลงจากพลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่2บอกว่าจะไม่ยอมให้มีครั้งที่3เกิดขึ้นและครั้งนี้นะครับได้ส่งผู้แทนจากกองทัพภาคที่2ไปประสานงานกับทางกองกำลังของเขมรนะครับก็ได้ทราบข่าวว่าพลตรีนะครับพลตรีเนียวงเนี่ยก็รับสารภาพว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยตนเองเนี่ยเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับก็เลยลั่นคำพูดที่ไม่เหมาะสมออกไปแล้วก็นะครับฝากคำขอโทษมาถึงทหารไทยและก็คนไทยด้วยว่าไม่ได้เจตนาที่จะไปพูดอย่างนั้นจริงๆก็คงไม่มีการยิงกันเกิดขึ้นแต่ที่ทำลงไปนั้นเนี่ยเกิดจากความที่ตนเองนั้นหงุดหงิดว่าทำไมคนของตนเองเคยขึ้นมาได้แล้วจู่ๆนี่จะขึ้นมาไม่ได้นะครับซึ่งแม่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับก็เป็นประเทศกูไง เป็นประเทศกูมึงจะขึ้นมาหรือไม่ขึ้นมามันอยู่ที่กูจะห้ามมึงขึ้นหรือกูจะให้มึงขึ้นหรือไม่ให้มึงขึ้นก็เท่านั้นเองมันไม่ใช่พื้นที่ของประเทศมึงฉะนั้นมึงไม่ต้องเสือกเสลอแปะว่าทำไมคนของกูขึ้นแต่ก่อนกูคนของกูเคยขึ้นวันนี้ทำไมคนของกูขึ้นไม่ได้มึงขึ้นมานะขึ้นมาได้ไม่มีปัญหาแล้วครับถ้าขึ้นมึงจะมากราบไหว้สักการะบูชาแท่นคำสาปที่พระเจ้าชัยวรมันสุริยวงศ์เนี่ยนะครับเขาสาปประเทศมึงเอาไว้เนี่ยมึงจะมาท้าทายคำสาปหรือมึงจะมาทำส้นตีนอะไรมึงทำได้หมด แต่สิ่งหนึ่งที่มึงทำไม่ได้คืออย่าล้ำเส้นวันนี้มึงมาร้องเพลงชาติมึงในประเทศกูเนี่ยถ้ากับว่าแสดงว่าคนในประเทศมึงเนี่ยเป็นคนที่แม่งไม่มีคุณภาพเอาเลยทีเดียว นะครับดูกระจอกไปเลยทีเดียวมึงจะคิดว่ามึงจะขึ้นไปร้องเพลงชาติที่ประเทศไหนมึงจะคิดว่ามึงจะไปทำอะไรยังไงกับประเทศอื่นๆได้มึงดูตัวอย่างที่เกาหลีใต้ มึงจะอยู่ในป่านานเกินไปมึงหัดเข้าไปเมืองบ้างมึงจะได้รู้หรือว่าอินเทอร์เน็ตมึงถูกกูตัดแล้วมึงถึงโง่อยู่ทุกวันนี้ นี่ขนาดเขมรเคยมีอินเทอร์เน็ตที่ทางไทยเนี่ยส่งสัญญาณไปให้ใช้หวังว่าจะเกิดประโยชน์หวังว่าคนเขมรจะได้รับประโยชน์จากการใช้อินเทอร์เน็ตหวังว่าคนเขมรจะได้ความรู้มีความรู้เพิ่มเติมเปล่าเลยครับ เอาอินเทอร์เน็ตไทยไปใช้ในทางที่ผิดๆเช่นนะครับเอาไปทำเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาไปทำเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์เอาไปลอกเลียนแบบชุดไทยผ้าไทยอาหารไทย นอกจากจะเลียนแบบคนไทยแล้วยังไปก๊อปปี้คนจีนมาอีกนี่คือความเลวร้ายของคนเขมรซึ่งแม่งนะครับฝักใฝ่กับการเนรคุณฝักใฝ่ในเรื่องของการทรยศคนทั้งคนทุกชาติตลอดฉะนั้นคนเขมรมันไปเหยียบที่ไหนแผ่นดินนั้นนะพินาศที่นั่นนะฮะวุ่นวายที่นั่นนะครับยังมาเหยียบปราสาทตาเมียนทมคนเขมรยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ตรงปราสาทตาเมียนทมเนี่ยมันมีแท่งศิลาคำสาปเอาไว้ ไม่รู้เรื่องนะครับถ้ามันรู้เนี่ยป่านนี้มันคงไม่กล้าขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าแท่งคำสาปเนี่ยนะฮะได้ข่าวว่าไปอยู่ศูนย์วิจัยมนุษย์ วิทยาที่สิรินธรนะครับแท่นนั้นถูกเก็บรักษาเอาไว้ผมก็เพิ่งจะทราบนะครับจาก FC ของช่องป๋าหนุ่ยเป็นคนรายงานมานะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะครับที่กรุณาเสริมเติมความรู้ให้กับป๋าด้วยฉะนั้น คนเขมรเมื่อมันไม่รู้มันก็คิดว่าตรงนี้เป็นของมันผมบอกได้เลยนะครับถ้ามึงเห็นแท่นนะครับแท่นศิลาที่พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งเนี่ย เขาสลักเอาไว้เนี่ยนะครับที่เขาสาปแช่งมึงเนี่ยไอ้ลูกหลานพญาละแวกเนี่ยกูว่าพวกมึงไม่กล้าขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าพวกมึงกลัวกลัวจะเป็นตามนั้นและสิ่งสุดท้ายสิ่งที่มึงเป็นอยู่กันทุกวันนี้เนี่ยเป็นไปตามคำสาปเป็นไปตามคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันตลอด นะครับฉะนั้นวันนี้เกียรติยศเกียรติศักดิ์ของทหารเขมรหมดครับนายพลที่คนเขมรเคยกล่าวอ้างว่าเป็นสุดยอดวีรบุรุษเป็นนายทหารแข็งแกร่งที่สุดของกองทัพเขมรวันนี้หดหัวหายตัวไปแล้วนะครับเพียงแต่ส่งคลิปเสียงออกมานะครับก็บอกว่าคือคลิปเสียงเนี่ยนะครับเป็นคำกล่าวอ้างของทางกองทัพภาคที่2แต่ว่าเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามแม่ทัพภาคที่2ว่าแล้วถ้าเกิดว่าครั้งที่3มันมีอีกจะทำอย่างไรซึ่งทางพลโทบึงสิงห์นะครับแม่ทัพภาคที่2ก็กล่าวไว้ว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกก็จะปิดไม่ให้คนเขมรได้ขึ้นมาทำการสักการะบูชาหรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆบริเวณ รอบๆปราสาทตามุนทมเด็ดขาดคือก็พูดง่ายๆว่ากูไม่ให้มึงขึ้นมาอีกแล้วต่อไปนี้นะครับมันเป็นความน่าอายที่สุดครับสำหรับชาวเขมรนะครับซึ่งไปทำอะไรที่ไหนก็มักจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับสู่ประเทศชาติตัวเองตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี้นะครับนอกจากเขมรจะต้มเขมรแล้วผู้นำเขมรยังต้มประชาชนของตัวเองอีก นี่แหละครับคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันที่สาปแช่งลูกหลานไอ้พญาละแวกเอาไว้ว่าพวกมึงจะไม่มีวันเจริญพวกมึงไปอยู่ที่ไหนก็ตกเป็นทาสของเขามึงมีบ้านมีเมืองก็ตกเป็นเมืองขึ้นของเขาและในอดีตนะครับ เขมรก็เคยตกเป็นเมืองขึ้นของรัตนโกสินทร์เคยตกเป็นเมืองขึ้นของเวียดนาม และต่อมานะครับก็ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอีกและปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่านะครับโดยพฤตินัยเนี่ยเขมรจะไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของไทยแต่พลเรือนประชากรของคนเขมรนะครับนะฮะตามนิตินัยก็คือหมายความว่า ผิดจุดนะครับคือประเทศเขมรตามนิตินัยเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของไทยแต่ตามพฤตินัยคือคนเขมรใช้แรงงานมาขายแรงงานเป็นทาสเป็นขี้ข้า ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะคนไทยนะครับยอมมาเป็นขี้ข้าของคนไทยยอมเป็นขี้ข้าอยู่ที่ญี่ปุ่นยอมเป็นขี้ข้าอยู่ที่เกาหลีและอีกหลายๆประเทศนี่คือผลพวงของการสาปแช่งของพระเจ้าชัยวรมันที่1
เป็นร้องเพลงปลุกใจครั้ง ที่ผ่านมา ครั้งที่ผ่านมาประมาณเดือนปี67นะครับปี67ตุลา67ต้นเดือนนะฮะต้นเดือนก็เป็นร้องเพลงชาติครับ
ตรงจุดนี้เลยตรงจุดนี้เลยนะ
ร้องเพลงชาติ ใช่ครับใช่ครับใช่ของประเทศเรา
ถ้ามันมีครั้งที่3ครั้งที่4หรือครั้งที่5ต่อไปมาตรการขั้นเด็ดขาดจะเป็นอะไรคะ
ก็อาจจะหารือผู้บัญชาชั้นสูงในเรื่องการปิดจุดขึ้นมา สักการะ
คือถ้ามีครั้งหน้านี่ ประกาศปิดเลยอย่างนั้นใช่ไหมท่านแม่ทัพ
ก็สามารถกระทำได้ครับแต่ก็ต้องดูเจตนาของพี่น้องกัมพูชานิดนึงว่าเจตนาเขาลักษณะใด
ครับครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดดูดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดต้องการสนับสนุนช่องป๋าก็สามารถที่จะสแกน QR code ได้และมีเลขที่บัญชีอยู่ คลิปถัดไปนะครับจะเป็นคลิปเรื่องคำสาปเขมรของพระเจ้าชัยวรมันรอติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ